คิดไปไหนคิดไปไหน
ไอ้นี่ก็มองข้างหลังว่ากิ๊บหายไปไหนวะ หนาวอ่ะอยากใส่ชุด กิโมโนะ
负担大，所以我们是为中国做贡献的人，为中国创造外汇的人。
对。
没假的似的，其实是真的，是不是特像假的？以为是咱在盘点。这儿呢，哈是个门楼，对，门楼呢是第三代将军，这是日本有三代战国将军，丰臣秀吉，第二代将军。
โอ้ยหนาว
หนาวหู มันปิดหูจมูกอยู่ก็จะทำ
ก็เดิน
นี่กับมึง
เนี่ย
1,000
ยีน
เอากลับได้ไหม เอากลับได้ไหม
อันนี้ก็คือ
เอากลั
เขาฮ้องว่าอย่างอะ
บได้ไหม
เสาอะยังนะ
โทริโทริ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราอะเรียกว่าอะไรนะ ไม้กำสี
โอ้
<laughs>
หลุดนะ
จัดให้เป็นหน่อย
จะให้เป็นหน่อย
หนาวมาก อันนี้คืออะไรเนี่ยเกียวโต
เกียวโต โซเล
เกียวโตหนาวกว่าโตเกียวเยอะ มาถึงแล้วเสาแดง
上去就一直上去了吗？
โอ้ยเหนื่อย เมื่อยขา
ทุกคน ลุ้นถ่ายแม่
ชิดซ้ายหน่อยชิดขวาหน่อย
จะออกจากเสาแดง ว่า จะซื้อที่อันนั้นแหละที่เราซื้อข้าวปั้นอ่ะ อ๋อเซเว่นเออเซเว่นนะใส่
That's the very first one is really good.
Thank you so much. Thank you.
ก็อยาก
우리 떨어진 거야? 네.
เขาเนี่ย อยากใครเรื่องเลย Good, that's good. ไม่ได้เลย ก็จะด่าแม่นะ เอาแล้วมั้ง พอแล้ว
It will take 2 hours to go up to the mountain, I think, to go up all.
ดีนะ นี่มาทางนี้มาอยู่ที่พี่
มีอ่ะไอแมงสีขาวข้างในมานี่
จะหลอกป่าเอง
ใช่ไหม
โอ้
เอาบังเหรอบังไม่เหรอ
มามามา
Sorry พอแล้วลูกเกะกะเขาได้ไหมถ่ายเหมือนไม่มีคน จัง
สวยอ่ะ
ไป พวกลูกเลยนี่ไงต่อจะรอถ่ายเมียเขา เอา
ไปเห่าไม่ใช่ไปทีละคนไม่เอาไปอ่ะเนาะ ทำเหมือนแม่ทีละคนไปน้องกิ๊บไปก่อนพ่อถ่ายให้น้อง
น่า
เอาทีละคน เอากิ๊บก่อน
เอาใครก่อน
ไอ้นี่มาแปลกเลย
กอดใครก่อน
เถียง
เฮ้ย
กอดเสาไว้ข้างฝา
ระวังระวัง
โอ้มันโอ้
มีนถุงมือ
ขา
พลาดเหรอ
ต้องถือถ่ายวิดีโออยู่
ได้จ้ะ
ออนอยู่นะ
เอาไว้ขนว่างละโอ้โหดูข้างบนโอ้โหว่างละ ยิ้ม ยิ้มให้แม่ด้วย โอ้ว่างละข้างบนก็ว่างละนี่ หันหลังกลับไปสิ แทบจะไม่มีคนเลย นี่
เออเดี๋ยวไปลงใน YouTube พอ
อาริกาโตโกไซมัส
ฮัลโหล
ขอบคุณใครวะ
ไม่ใช่
เนาะ
แฟเช็คแฟเช็ค
เอาก็
อ่ะ
ทุกคน
พ่อยังไม่ได้ถ่ายเลย
ตกลง
มีนวันนี้ลูก พี่มีนจะเอามุมไหนพ่อ
แดงจัดเลย
ให้นางแบบเลือกมุม
นี่ไงถ่ายพ่อนี่ไง
เนี่ยมันจะใหญ่ไง ระวัง อ่ะ
นี่นะคะ
สวยตะโกนสวยมาก
อุ้ยมุมนี้สวย
สวยไหมสวยไหม
นี่นะคะ
สองสาม
นี่คือเมียทุกคน
อ้าวดับ
ดับ
มันดับอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่
แตะแตะ
อ๋อออนอยู่ใช่ไหม
แต่ แต่หลังจอแล้วไปหนึ่งสอง
ตรงนี้มีที่เขียน
หลีกทางให้เขาหน่อย
หนึ่งสองสาม
ไม่ตามไม่มองตาม เดี๋ยวนะ
ให้มองหรือไม่ให้มอง สรุปให้แม่มอง
ไม่ได้มอง
ให้แม่มองใช่ไหม
ไม่มองไม่หันหน้านะ
โอเค
ไม่หันหลัง เดี๋ยว
จะหัน
เดี๋ยวหูย้อย ก้มหน้าลง นี่เหรอ ออกมาเหยียบกอเสาเข็ม
อยากกอดมาก
หนึ่ง
หนาวอ่ะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวกันจะผูก
อุ้ยสวย
เฮ้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
ดูรูปในกล้องนะคะ
หนึ่ง สองสาม เกลียดอะถ้าเราถ่ายวงนี่จะตลก อันนะหนึ่ง สองสาม
กด stop ยังไงอะ
หนึ่งสองสาม
ไป
ถ่ายไปเรื่อยๆมั้งพ่อถ่ายไปเรื่อยๆเหรอ
ลูกเอางี้ลูกให้พ่อถ่ายให้ไปหนู เอาหมวกออกไหม
พอแล้วได้รูปแล้ว
ลูกก็มีรูป
มีนะ โดนคนแรกเลย
เสาแดง
ไป
ต้องยืนให้แสงเข้า
อย่างนั้น
ใช่
ยืนตรงที่เขายืน
ต้องเริ่ม shutter speed shutter ช้าแล้วยืน
ระวังนะ เจ็บไหมเนี่ย ฮะ นิดนึงชี้
อ่าไหนว่าการแล้ว
ถ่ายให้หน่อย
ให้เก็บหน่อย
โมไหนว่า แค่หลับแล้ว
เมา
แต่ว่าเดินยาวไปหรือเปล่าหมายถึงว่า บ่นแต่ว่าไม่รู้มันสิ้นสุดเออกินแล้ว
บ่น
แกคงล้าแล้วอะ คนว่างคนว่าง
ไป
เปลี่ยนห้าเปลี่ยนห้า
หนึ่งสองไม่ทันแป๊บนึง โอเคโอเคอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เขารีบรีบเลยกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืด อ้าว ก็คือเขาก็ไปถ่ายข้างหน้าเรา
คอย
ได้ได้ได้เออเอออย่างนี้แหละ
โฮ
พยายามมาขวาเออเออซ้ายซ้าย
โฮ
เออ
เออ ไม่เห็นใครละ
ไม่เห็นกิฟด้วยหนึ่งสองสาม สักครู่
กลับเถอะเพราะว่า
ออน
รูทบน